สายขาดครับ สวัสดีครับ ผมเอเย็นนะครับ วันนี้ผมมีทริคเล็กๆนะครับ มาฝากในกรณีที่เราไม่ได้พกอะไรมาเลยสายช็อคลีดอะไรก็ไม่มีนะครับ แล้วมันเกิดขาดขึ้นมากลางคันนะครับ ผมมีเงื่อนง่าย ๆ มานำเสนอนะครับ นี่นะครับ วิธีก็คือจับอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บแล้วก็ม้วนนี้ นะ แล้วก็ใส่เข้าไป สักสองรอบนะครับ แล้วก็กระตุก นะ ในวิธีใช้นะครับ แล้วก็คล้องเข้าไปในนี้นะครับ ปึ๊บ เป็นวิธีแก้ขัดง่าย ๆนะครับ เท่านี้เราก็ตกต่อได้ ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะ ทนแรงขูดขีดสู้มีช็อคลีดไม่ได้นะครับ
ฉันว่ามันมีตัวว่ะ
ทำสปรินต์หนึ่งสายนี้เลยครับ
แต่ลงแล้วได้กินข้าวต้มกับไข่เยี่ยวม้าไข่เค็ม
ยังไม่ลง